ปูนขวา เช็คกันสุด มันเล็งเราละ
I have the spike. Barrier created.
ยิงทำไม
ก็สีไม่ได้
วางเลย
Ten seconds left.
เปลี่ยนภาษายัง
อ๋อ
กดลึกๆกดลึก
ใช่เจ๊เป็น
จะพูดจะพูดจำไม่ได้หรอมันต้องกดค้าง
กูลืม
ว่าขึ้นไปแล้วสินะแซวอยู่นี่
อยู่ใช่อยู่ตรงนี้แหละ ระวังตรงนี้ด้วย
มันไม่ได้นะนะพี่มันรอดักพวกพี่กันอะ
ไปไปพวกมึงพวกมึงไปตรงนี้เลย ไปไปเก็บปืน ให้เซฟปืน
ไปปิงไปเต็มปืน
ๆสวย
เขาตาย
แล้วเก๋ตาย
ลา
Last player standing.
ไอ้แฟนไอ้แฟนโปร ไอ้แบบว่าหันมายิงเขา
I need this. My thanks.
เมื่อกี้คืออะไรอะเมฆ
ในเมื่อผมเล่น
ไม่รู้ว่ามันจะตาย
Last player standing.
ว่า
ปิงปิงปิง
แล้ว ข้างบนฮาเว่น
รู้ดีว่ะ
เขาเปลี่ยนภาษายังวะ
ลองดูดิ เคยเปลี่ยนแล้วเอาเลย
สวยมาก
เฮ้ยวันแท็บเลยเลย
โอ้กูคิวค้างแล้วอ่ะ
My reflection is here. Do me a favor,
อุ้ยกระบองเจ๊สวยมาก
อะไรวะ
เจ๊ส่ง ไอ้จีดอะถ้าถ้าเจ๊ฟันคนได้มันจะมีเอฟเฟกต์
ไหนวะ
บีชบอลอย่างนี้ผมต้องโชว์บ้างแล้ว
มันไม่ใช่ มันน่าจะเป็นเล่นน้ำลายมากกว่า beatbox นะ ช่วยด้วย
เอาเอาไอ้เหี้ย อยู่ดีก็เล่นกันเต็มไปหมด โอ้ยกูต้องมานั่งฟังเด็กเล่นน้ำลาย เหี้ย
เขาเรียก beatbox พี่
ลงให้มันสองตัว
ว้ายชิบะเฮบร
ทำไมมันจะเรียงอย่างนั้นนะ
ดีนะพี่
เจ็ตมาแน่
ลองขวานะลองขวา
โอ้โห
เฮ้ยมันรู้ว่าเขาจะดัก
ข้างบนตัวข้างบนตัว
แป๊บนึงเปิด ulti อยู่
โอ้ยไอ้เหี้ยถอยถอยถอย
โอเค B ว่าง B ว่าง B ว่างอุ้ย mid mid ลืมเลย เฮ้ย A ว่างโทษพูดผิด
วางดิใครวางออกกูเองเหรอเนี่ย
ใช่
ไอ้เจ็บปูน
กูนึกว่ากูรอกูรอวออยู่อะ เหี้ย
One enemy remaining.
อุ้ยได้ตัวเดียวเองมันสู้กันไม่ไหวแล้วนะพี่ถ้ามันไม่
นี่ก็โดนโอดินเมื่อกี้
ตัวดีนเปิดเกสุดแต่เกมอะ
โอ้เจ็บฟูน I need healing
ทำไมอ่ะเก่ง
เอาเผยอีกแล้วโอ้ยบีโทษโทษพูดผิด
ดี
Many bro please come back ไอ้ดอง There's shotgun bro
กูถอยยาวแล้วมึงใช้ปืนอะไรจริง
ช็อตเอ่อปืนบ้องอะไม่ปืนดีที่คุณโคควร
มาด่วนมาด่วน
Attacker
มาด่วน
spawn.
Here.
เฮ้ย
Probably afraid.
คำถามคือโดนได้ไง
เอ guess
บีก็มี
ปาดแม่งเลยเก่งให้มึงไป
ไม่มีอะ
เฮีย
มีไม่เอาแล้วที่ตอนเขาดูไม่มีไปห้องน้ำแล้วนะ
ไม่มี
ก็ตอนเขาดูไม่มีอะ bro
มามาฮูก้าไปยิงสแกนให้คนดิ
Goodbye.
มันบุกแล้ว
No hard feelings.
เฮ้ยโดน
โลว่าอยู่ในฮูกาลงแล้ว
Enemy remaining.
Three out of five.
ตัวอีกตัว
โอ้โห
คือสิ่งมันเจ็ดพัน
โอ้โห
โอ้โหเพียบเลยโอ้
ไปว่ะเลน่า
ไม่นะจุดนั้นส่งคนหมดเลย ตรงทางปากทางเข้า
Last player standing.
ห้องน้ำคนหนึ่ง
ใช่เสก
ไม่ใช่ห้องไอห้องยูนะ
ห้องอยู่เลยห้องตอนนั้นไม่ต้องสงสัยอะอยู่
Spike planted. One enemy remaining.
ลงลงลงโอเค
สวยจริง
สวยมีออฟตกแต่ไม่รู้ว่าใครจะใช้เปล่าเดี๋ยวผมใช้ก็ได้
อยู่ไหนอะเนี่ยเหรอ
ใช่
ใครใช้อะ
ผมผมก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงว่าฝั่งมัน
Clutch.
ทางมันแชมเบอร์ใช้
You forget. I always play hide and seek.
มันต้องมีสักที่ที่เราสู้มันได้ดิมันต้องมีสักที่ที่เราสู้มันได้ดิ มันให้นัดเดียวเลย
ไม่
ใช่ตรงนั้นใช่เอ๊ะดูเสียงไอ้ดองปะ
มันว้ามาแล้ว
เงียบอยู่
อือ
พยายามอย่าโดนฆ่า
One down.
ซ้ายคนอะ
One enemy remaining.
Heaven
No one to interrogate.
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
พี่ก็แฟนคนอื่นแล้วอ่ะเฮ้ยแต่แฟนทำนี้สวยกว่า
Do anything bro.
Hawk out. Blinded.
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ขาวเขียว ขาวเขียวสวนสัตว์
Reloading.
อยู่ในนี้อยู่นี้น้ำแข็งอยู่น้ำแข็ง
ขังตัวเองนะเสกอะ
ใช่ใช่
ขอบขอบปิดกันขอบไม่ไหว มันอยู่ในนั้นจริง
เสกเสกโค้งกดมาคนเดียวอะ
น่าสงสารอ่ะ
เฮ้ยเศษอยู่นี่เศษอยู่นี่
โอ้ ย
ชิดใช่ปะรอแป๊บเขาจะไปเก็บออฟหมายถึงคาออฟ
Spike down mid.
พี่คิง
One enemy remaining.
จริงไม่โดนไม่เห็นใช่ไหมฟุก
เต็มตา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยกระสุนหมดครับ
ออฟออฟออฟพี่คิงพี่คิงออฟออฟเฮ้ยอยากได้อยากได้น้องนี่
สกายแฟดเขาเลือดเขาเหลือสอง
Double check it, please.
ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
Here.
Hawk out. Blinded.
สองคนอ่ะ
โอ้
They're
งั้นเคลียร์หลังก่อนก็ได้
Here.
อยู่หลังเลย
Hawk out. Blinded.
Reyna killed.
เฮ้ยพี่ขิงมันแทบ
Here.
เจได้อยู่ตรงนั้น แต่ว่า
ใช่กูกูกูดูร่องอยู่
Reloading.
Where is everyone hiding?
น้องมันตาย
หันลงล่างดิ
No more charges left.
มันอยู่นี่นะ เออรู้ใช่ไหม
Swarm grenade out.
Here.
หู
Swarm grenade. Swarm grenade out.
เช็คซ้ายให้หน่อยนะ
เช็คซ้ายอยู่
Alarm bot out. Reloading. Enemy in defender spawn. Blasting it. One enemy remaining.
โอ้โห
Okay.
สวยมากสวย
จีจี้
Attackers win.
เขา one tap Reyna ได้ไงวะ เก่งว่ะ
เลิศ
ปิด stream แล้ว bye bye แล้วเพื่อน
ได้ครับ
ๆ bye bye นะ stream bye bye.